สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม omeharin จงเจริญรัตน์ เก้า ข้อ Checklist ครับในการเป็นหัวหน้าที่มีบารมีสำหรับลูกน้องครับ วันนี้นะครับท่านผู้นำทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากเรามีผู้ตามนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการที่เราจะนำทีมของเราไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นมุมของการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นมุมของการสร้างผลลัพธ์ หรือแม้แต่จะเป็นมุมของการสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทีมนะครับ ผมบอกได้เลยว่า เก้า ข้อหลังจากนี้นั้น อาจจะพลิกเกมการทำงานของคุณไปเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นอมต้องขอเล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อนครับ ในวันนี้นะฮะ การที่ผู้นำในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับจะนำคนได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น business management strategy ในช่วงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเทรนด์ของการที่ผู้บริหารเองนะครับหรือว่าตัวหัวหน้างานเอง หรือเจ้าของกิจการเองก็แล้วแต่ที่เป็นผู้นำคนเนี่ยนะครับจะบริหารทีมได้เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นปีที่หินกว่าปีก่อนๆเยอะเพราะอะไรครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นปีแห่งการใส่ใจความเป็นคนมากยิ่งขึ้นครับ หรือเรียกว่า empathy นะครับ ความเห็นอกเห็นใจนั่นเองครับ มันเป็นสิ่งที่เริ่มแทรกซึมเข้ามาอยู่ในเทรนด์ของการดูแลคน อย่างที่บอกครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆ มันล้วนแล้วมาจากเทรนด์ของ โควิดเนาะ การมีวิกฤตโควิดนะครับผม มันเปลี่ยนแปลงโลกของการทำงานไปเยอะมากครับ ตั้งแต่คน work from home เอาละเป็นไงครับ หลายๆ ครั้งคนเริ่มไม่พบปะหน้ากัน คนไม่พบปะหน้ากันปุ๊บ performance ในการทำงาน drop ลง การติดตามงาน drop ลง การสื่อสาร drop ลง และมากไปกว่านั้นครับ คนแต่ละคนแอบมีเวลาว่างไปทำงานส่วนตัวบ้าง ออกไปหาโอกาสในการสร้างงานฟรีแลนซ์ของตัวเองจนละเลย งานที่ทำอยู่ในบริษัทก็มีเยอะแยะครับ มากไปกว่านั้นครับ มันยังมีโอกาสใหม่ๆครับ ที่ทำให้คนเหล่านี้เริ่มกลับมานั่งทบทวนตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่เอาแล้วดีกว่า ไม่ทำงานที่นี่ดีกว่านะครับ พักไปก่อนดีกว่า หรือไปหางานที่อื่นดีกว่า เพราะอะไรครับ เพราะก็ไม่ได้สนิทกับหัวหน้างานเหมือนแต่ก่อนนี่ไม่ได้เจอหน้ากันทุกวัน เพื่อนใหม่ๆในออฟฟิศก็ไม่เห็นได้รู้จักกันเลย เพราะว่าเราก็อยู่ในโลกของออนไลน์มานานแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่หินมากๆในการบริหารนะครับ ถ้าหากผู้นำยุคใหม่เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับพนักงานหรือทีมงานของคุณได้เนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับ คนยุคใหม่นั้นอาจจะไม่อยู่กับคุณแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นจริงๆเลยนะว่ามันเป็นเทรนด์มากๆ ล่าสุดผมเห็นของที่ประเทศอเมริกาใช่ไหมครับ ที่เขาประกาศว่าให้เรา คนที่ทำงานจากบ้านเนี่ยแต่ก่อนนะครับเราเรียกว่า remote work เนาะหรือ work from home เนี่ยกลับมาที่ออฟฟิศทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ามีคนส่วนใหญ่เลยนะครับต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยนะ ตัดสินใจเลยว่าเอองั้นไม่กลับไปทำงานก็ได้นะครับแต่ถ้าอิงจากสถิติมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับกับคนเจเนอเรชันใหม่ๆที่เรียกว่าเออถ้าต้องกลับไปทำงานออฟฟิศ full time ไม่ไปแล้วดีกว่านะครับขอไปแบบไปไปกับกับขอเป็นรีโมทยังพอไหวเป็นแบบไฮบริดยังพอไหวนะครับดังนั้นเอาล่ะพูดมาถึงตรงนี้นะผมก็จะบอกแค่ว่าเทรนด์ของยุคนี้คือหัวหน้าต้องเก่ง หัวหน้าเนี่ยไม่เก่งเนี่ยนะครับก็เป็นผลเสียขององค์กรเป็นผลเสียของผู้ตามเป็นผลเสียของภาพรวมด้วยงั้นพูดมาถึงตรงนี้แล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้เก้าข้อที่ว่าเนี่ยนะครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างดังนั้นหนึ่งก่อนเลยครับคุณต้องเป็นผู้นำที่เก่งในการสร้างความสัมพันธ์ โอ้โห หัวหน้าที่ดีครับยุคนี้นะครับต้องเป็นหัวหน้าที่สร้างความสัมพันธ์เป็น ใน article ที่อมอ่านนะครับของต่างประเทศเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องของ trends ว่า manager เนี่ยต้องกลายเป็น relationship manager ได้คือกลายเป็นคนที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับหัวหน้าครับคุณจะต้องเป็นคนที่สร้างความสัมพันธ์กับทีมงานได้เก่งไม่ใช่แค่คุยเรื่องงานอย่างเดียวแต่คุณสามารถคุยเรื่องส่วนตัวเรื่องที่ทีมงานของคุณสนุกนะครับถามไถ่เรื่องครอบครัวหรือแม้แต่เป้าหมายหรือความฝันในชีวิตนะครับคุณสามารถเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าไปนั่งอยู่ในใจได้จริงๆไม่ใช่แค่คุยงานและงานแล้วก็งานแล้วก็จบนะครับมันเป็นยุคที่ต้องเกิด empathy ให้กันมากๆเลยครับ สองครับคุณจะต้องเป็นหัวหน้าที่ support ทีมงานแบบว่าจูงมือกันจนไปถึงเป้าหมายร่วมกันครับนี่เป็นสิ่งที่ดีอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่จะทำให้คุณนั้นมี character ผู้นำที่มีบารมีครับ นั่นหมายความว่าอะไรเวลาคุณได้งานมาเนี่ยคุณไม่ได้โยนไปให้ทีมแล้วก็บอกว่าไปรับผิดชอบแยกย้ายนี่ครับ แล้วก็กลับมาติอีกทีทำไมไม่ได้ล่ะทำไมไม่ได้ล่ะใช่ไหมครับ ไม่ทำไมไม่ตั้งใจล่ะนะครับแต่ในความเป็นจริงคือหัวหน้าต้องเป็นคนที่คอยประกบคอยดูแลและถ้าไม่ถึงครับ ให้การสนับสนุนประโยคนี้สำคัญนะครับหัวหน้าหลายคนปุ๊บให้งานและลูกทีมทำไม่ได้ ก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนแต่กลายเป็นให้คำพูดที่บั่นทอนจิตใจครับแล้วอย่างนี้ใครจะอยากไปเป็นผู้ตามเราล่ะจริงไหมและในขณะเดียวกันครับถ้าเราจับมือเขาไม่ปล่อยนะครับจูงมือผ่านอุปสรรคไปด้วยกันทำไปถึงเป้าด้วยกันนะครับสิ่งนั้นแหละจะคอยสร้างบารมีให้กับคุณครับ โอ้อันนี้แค่ข้อสองเนาะก็พีคแล้วนะฮะดังนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเนาะที่จะต้องใส่ใจ นะครับ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เขาลุยด้วยตัวคนเดียวนะครับ ต่อมาครับ การที่คุณจะเป็นหัวหน้าที่ยอดเยี่ยมได้เนี่ยแน่นอนครับ คุณจะต้องเป็นคนที่น่ารัก ยุติธรรม แล้วก็ซื่อสัตย์ครับ ในที่นี้นะครับ ต่อให้คุณจะเป็นคนดุบ้าง คนใจดีบ้าง แต่สุดท้ายครับ ไม่สำคัญเท่ากับการที่คุณนั้นเป็นหัวหน้าที่มีความยุติธรรมครับ สิ่งนี้ผมบอกเลยว่ามันป่วยมากๆในองค์กรใหญ่ๆ เพราะมันเริ่มมีเรื่องของการเมืองถูกไหมครับ มันเริ่มมีคนที่แบบว่าหัวหน้าเอ็นดูเป็นพิเศษ และก็เริ่มตัดสินใจแบบลำเอียงปกป้องคนนู้นคนนี้เป็นพิเศษครับ จนขาดความเป็นธรรม ดังนั้นหัวหน้าครับ ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าคนแน่นอนเนาะ คุณจะดูแลใคร คุณต้องมั่นใจว่าคุณ treat ทุกคนใน standard เดียวกัน ในมาตรฐานเดียวกัน เพราะถ้าหากเมื่อไหร่นะครับ คุณเริ่มมีการลำเอียงปุ๊บ ตัวคุณนั่นแหละครับ อาจจะเป็นคนแรกเลยครับ ที่ทำให้องค์กรมันเริ่มแบ่งมีการเมืองเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้น ใช้พื้นที่ของการที่คุณมีอำนาจในการเป็นหัวหน้าได้อย่างยุติธรรม แล้วคุณจะ มั่นคงในเรื่องของบารมีครับ สี่ครับ คือถ้าหากว่า คุณนะครับ จะเป็นหัวหน้าที่สร้างบารมีได้เนี่ย คุณจะต้องเขาเรียกว่า challenge หรือท้าทายให้ทีมของคุณคิดด้วยตัวเองเป็นบ้าง นะครับ ไม่ใช่หัวหน้าที่สั่ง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 อย่างเดียว หรือในภาษาที่โอมใช้นะเราจะเรียกว่าเป็นหัวหน้าที่โค้ชลูกทีมเป็น คำว่าหัวหน้าโค้ชลูกทีมเป็นในที่นี้มันไม่ใช่การสั่งว่าเขาต้องทำอย่างนั้นเขาต้องทำอย่างนี้ แต่เป็นการตั้งคำถามให้ชวนเขาคิดครับ ชวนเขาคิด ชวนเขาตกผลึก เป็นคำถามที่ยากๆหน่อย เป็นคำถามที่ advance หน่อย เป็นคำถามที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถได้ฝึกคิดด้วยตัวเขาเองได้ และไม่ไม่ไม่ใช่แค่ถามนะครับ แต่เมื่อเขาเหล่านั้นมีความคิดขึ้นมาคุณเองควรจะ empower หรือให้พลังให้กำลังใจและเปิดโอกาสให้ลูกน้องได้แสดงความคิดเห็น หรือแม้แต่กระทั่งได้ลงมือทำด้วยตัวเองด้วยเลยนะครับ งั้นการเป็นหัวหน้าที่ challenge ทีมนะครับ สร้างความ เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างบททดสอบให้กับทีมด้วยการตั้งคำถามที่ดีและให้ทีมได้เสนอความคิดได้แสดงไอเดียและได้แสดงศักยภาพนะครับ มันจะเป็นการทำงานแบบ two way communication คือมันไม่ใช่แค่ top down ละ แต่มันเป็นการรับฟังและสร้าง impact การเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะครับ ถ้าหากคุณเป็นผู้นำคุณต้องฝึกชื่นชมลูกน้องให้เป็นครับ คนบางคนนะครับ โอ้โห เป็นหัวหน้าจะเคี่ยวไปไหนนะครับ ทำงานสั่งลูกน้องแบบหนักมาก พูดจาก็ไม่ดี แถมไปแล้วลูกน้องทำดี ไม่ชมอีกนะครับ แล้วใครอยากจะไปอยู่ด้วยอย่างนี้เลยนะฮะ อยู่นานๆก็ถอดใจสิ จริงไหมฮะ คนทุกคนนะครับ ต้องการกำลังใจครับ คนทุกคนต้องการรู้สึกว่าเขาอะมีคุณค่าครับ และคนทุกคนเขาอยากรู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญครับ งั้นในฐานะหัวหน้าครับ ถ้ามีโอกาสจังหวะไหนพูดได้ชมเลย จังหวะไหนให้พลังใจกันได้ให้เลยครับ ฝึกเป็นหัวหน้าที่ชื่นชมคนด้วยความจริงใจนะ ตรงไหนดีชื่นชมครับ ตรงไหนไม่ดีไม่ต้องฝืนชมเพื่อแค่เป็นประเพณี แต่ให้ชมในสิ่งดีๆที่เรามองเห็นในตัวคนคนนั้นจริงๆครับ และนั่นคือสิ่งที่หัวหน้าครับควรจะฝึกไว้ นั่นคือการชื่นชมครับ ต่อมาครับ เรื่องที่ห้าครับ คือการที่คุณพูดอะไรไปแล้วคุณจะต้องรักษาคำพูดให้ดี โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ผู้นำครับ ต้องเป็นคนที่มีสัจจะวาจาเนาะ เอ่ยอะไรกับทีมไว้ เราต้องทำให้มันเกิดขึ้น ถ้าทำไม่เกิดขึ้นจริงๆ ทำไม่ได้จริงๆ ก็ควรออกมาขอโทษ หรืออย่างน้อยครับ ออกมาสื่อสารกันว่า เฮ้ย ทำไม่ได้เพราะอะไร ขออภัยด้วย เดี๋ยวจะรับมือจัดการแบบไหนใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นผู้นำที่ เขาเรียกว่าให้เกียรติคำพูดตัวเองก็ได้ เออ ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราพูดอะไรไปแล้วเราให้เกียรติเราทำมันถึง ใช่ครับ เราพูดอะไรไปเราทำมันได้ เราพูดอะไรมันทำมันได้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนึกภาพตัวเองพูดเรื่องถัดไปในอนาคตสิครับ คุณคิดว่าทีมงานของคุณ จะ รู้สึกอย่างไร อดีตทำได้พูดแล้วทำได้พูดแล้วทำได้พูดแล้วทำได้ อนาคตพูดอีกก็ทำได้ เนี่ยครับคือศักดิ์ศรีและบารมีหนึ่งอย่างครับที่หัวหน้า เขาเรียกว่าหัวหน้าทุกคนน่ะ ควรจะมีครับ และหลายๆคนเพิกเฉยกับเรื่องนี้ครับ บางทีนัดประชุม ทีมเวลาหนึ่งถึงเวลามาสายเองเป็นไงครับ ตาย เรื่องเล็กๆแค่นี้นะครับ ยังจัดการให้ตรงไม่ได้ มาทำงานสายส่งงานไม่ตรงเวลาแล้วก็ลืม พวกนี้ครับ มันจะยิ่งทำให้เราอะลดความน่าเชื่อถือในตัวเองลงไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆนะครับ ในการที่โอมจะร่วมงานกับใครอะโอมจะดูเรื่องนึงคือ เขาบอกว่า anything you do is everything you do เนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำครับ มันจะส่งผลถึงอนาคตหมดเลยนะครับ ว่า ถ้าเขาใช้วิธีคิดแบบเนี้ย อนาคตเขามีสิทธิ์จะใช้วิธีคิดแบบนี้อีกเช่นกัน โอ๊ยลืมอ่ะ แล้วก็โทษนู่นโทษนี่โทษนั่น ก็ลืมอ่ะ แล้วก็ไม่รับมือจัดการ สิ่งนี้น่ากลัวมากๆครับ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้นำนะฮะ แล้วคุณยังมีเรื่องนี้อยู่นะครับ รีบจัดการด่วนๆเลยนะครับ ทำให้สัจจะวาจาของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ครับผม ต่อมาครับเรื่องที่หกครับ คือคุณต้องเป็นหัวหน้าที่รับฟังลูกน้องด้วยความเข้าใจทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงนี้อย่างว่านะผู้นำต้องมี empathy ในการเข้าอกเข้าใจคนนะครับ ว่าในช่วงนี้มันมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายในหลากหลายเรื่องเนาะ โอ้โห ถ้าว่ากันตามตรงก็ตั้งแต่โควิดมา แล้วก็ยังเจอเรื่องของ เอ่อ พิษของสงครามด้วยเนาะ ซึ่งมันกระทบไปหมดเลยในมุมของเศรษฐกิจนะครับ น้ำมันใช่ไหมฮะ หมูทุกอย่างมันแพงขึ้นนะครับ แล้วก็เราเจอความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจใน มองของภาพใหญ่นะครับก็เป็นอะไรที่หัวหน้าเองครับก็ต้องรับฟังแล้วเข้าใจด้วยนะครับโดยเฉพาะยุคนี้อย่างที่บอกเลยครับว่าเรื่องงานคุณช่วยทีมงานแก้ปัญหาอย่างเดียวไม่พอบางครั้งคุณอาจจะต้องรับฟังเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตส่วนตัวนะครับเพื่อเป็นพื้นที่หนึ่งครับที่ช่วยให้ทีมงานของคุณนั้นจัดการตัวเขาเองได้ดีมากขึ้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทีมงานนะครับก็สำคัญมากๆนะครับผม <coughs> ถัดมาครับคือเรื่องที่เจ็ดครับ คือเป็นหัวหน้าที่ชี้ชัดชี้ขาดในความคาดหวังที่เรามีกับทีมครับหรือว่าง่ายๆครับ เป็นหัวหน้าที่วางเป้าอะไรไว้เนี่ย แล้วเราสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนไม่ใช่มีความคาดหวังอะไรในทีมนะครับเราอยากแบ่งงานสั่งงานหรืออะไรไปก็สั่งไปแบบมั่วๆสั่งแบบชุยๆหรือสั่งแบบลอยๆ และทีมก็ทำได้ไม่ถูกใจพอโดนตีกลับมาปุ๊บเราก็ตัดสินทีมเร็วเกินไปอีกว่าทีมไม่เก่งทีมไม่ดีแต่สุดท้ายบางครั้งครับมันอาจจะอยู่ที่หัวหน้าเองเนี่ยแหละนะครับสื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับพูดจาไม่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เข้าใจ กันกับทีมงานนะครับดังนั้นคุณเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าและอยากจะสร้างบารมีในการทำงานเนาะมันก็สำคัญมากๆครับกับการที่คุณเองจะต้อง ชัดเจนครับว่าเรามีความคาดหวังอะไรกับทีมและสำคัญเนาะเมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรคือความคาดหวังของคุณนะครับคุณสื่อสารออกไปทีมรู้แล้วว่าอะไรคือความคาดหวังของคุณคุณจะต้องช่วยครับให้ทีมงานของคุณเนี่ย สามารถเดินทางไปต่อได้ครับ เพื่อสนองความคาดหวังตรงนั้น คุณอาจจะต้องช่วยคิดครับว่าจะไปได้อย่างไร นะครับไปกระบวนท่าไหน นะครับเป็นถังความคิดหนึ่งครับที่คอย support และสนับสนุนทีมงานตลอดนะครับผมดังนั้นเรื่องนี้สำคัญนะครับสื่อสารออกไปให้ชัดเจนและคอยสนับสนุนครับข้อที่เจ็ดครับ แปดครับ คุณจะต้องกล้า ตักเตือนทีมครับ ในที่นี้คือถ้าคุณเป็นหัวหน้านะครับที่ไม่เคยตำหนิลูกน้องเลยเมื่อเกิดความผิดพลาดนะครับสิ่งนี้สำคัญมากครับ คือคุณจะต้องทำความเข้าใจครับว่าลูกน้องทำผิดพลาดเพราะอะไรนะครับและการรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงก่อน นะครับและให้เราใช้การตักเตือนไปที่พฤติกรรมเหล่านั้นไม่ใช่การตัดสินไปที่ผู้คนผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าทีมงานมาสายใช่ไหมครับเราจะไม่ตัดสินว่าทำไมคุณเป็นคนไม่รับผิดชอบเลยนะครับอ่ะหัวหน้าที่ดีครับและคุณอยากมีบารมีไม่ได้ไปพูดอย่างนั้นครับแต่คุณเรียกมาคุยว่าเออช่วยบอกเหตุผลหน่อยอะไรที่ทำให้เรามาสาย อะไรเป็นอุปสรรคให้เรามาไม่ตรงเวลาหรอ พฤติกรรมของการที่ไม่ได้วางแผน เรื่องของการเดินทางอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ไม่โอเคนะครับอ่ะทันไหมฮะงั้นเราจะจิ้มไปที่พฤติกรรมมากกว่าการจิ้มไปที่บุคคลนะครับสิ่งนี้ครับมันทำให้เราเห็นถึงความชัดเจนว่าเราไม่เล่นง่ายนะกับพฤติกรรมเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันครับเราก็ไม่ได้ตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือคนที่ใช้งานไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องระมัดระวังในศิลปะของการสื่อสารเนาะอย่าตัดสินระดับบุคคลแต่ให้มองไปที่ระดับของพฤติกรรมนะครับ และข้อที่เก้าครับผมว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย คือการที่เป็นหัวหน้าที่สร้างความเป็นไปได้ให้กับลูกน้องครับ ประโยคนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะเป็นผู้นำที่สร้างความเป็นไปได้ให้กับลูกน้อง ลูกน้องถอดใจดึงใจฟูขึ้นลูกน้องมองเห็นทางมันตันไปหมดถีบทะลุทุกมิติ ประตูพุ่งออกมาเลยหนึ่งอัน แสงลอดออกมาเลยเมื่อเราอยู่ตรงนั้นเราเป็นผู้นำที่สามารถสร้างความหวังให้กับทีมได้ครับและการที่คุณสร้างความหวังให้กับทีมได้ดีที่สุดนะครับคือการที่ทำให้คนเหล่านั้นเขาเห็นศักยภาพในตัวเองครับไม่ใช่เห็นศักยภาพในตัวคุณว่าคุณเก่งคุณเป็นผู้นำเขาแต่คุณทำให้เขาเห็นความยอดเยี่ยมในตัวเองได้ไหม อย่างตัวโอมใช่ไหมครับโอมจะใช้ศาสตร์การโค้ชครับในการโค้ชคนพูดคุยกับคน empower คนแล้วตั้งคำถามที่ดีให้เขาตอบตัวเองได้พอเขาตอบได้ครับเขาจะทะลุข้อจำกัดบางอย่างในตัวเองครับ หรือบางครั้งครับเราอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้นำที่สามารถปลดล็อกศักยภาพของเขาได้อาจจะด้วยการสอน mindset นะครับ การแชร์แนวคิดนะครับหรือเป็นการให้กำลังใจเพื่อให้คนหนึ่งคนเนี่ยเขารู้สึกมีไฟและมีความเชื่อในตัวเองได้ผมว่าสิ่งนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดครับในการจะยกระดับชีวิตผู้คนหรือยกระดับชีวิตผู้ตามของเรานะครับผมเอาล่ะนะครับผมเชื่อว่าเก้าข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามากๆเลยนะครับในการที่คุณนั้นจะสร้างบารมีสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองครับในฐานะที่คุณเป็นผู้นำของคนนะฮะก็หวังอย่างยิ่งครับว่าคุณจะลองเอาสิ่งนี้ไปปรับใช้จริงๆนะครับและหวังว่าถ้ามันเป็นประโยชน์คุณลองแชร์คลิปนี้ให้กับหัวหน้าของคุณทีมงานของคุณคนที่คุณหวังครับว่าวันหนึ่งเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่คุณอยากเห็นเขาเฉิดฉายในทีมของคุณนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเรา และขอให้ผู้ตามทุกคนของคุณนั้นโชคดีที่มีคุณเป็นผู้นำครับ แล้วเรา break through ไปด้วยกันกับผม omeharin จงเจริญรัตน์ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ